มึง เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ไอ้เป้
แต่สองร้อยกว่าแล้ว
เอ้ยสองร้อยกว่าแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย โอโอเคที่เดิมเลย เนี่ยมึงเป็นอย่างเงี้ยมึงเป็นอย่างเงี้ย มึงเป็นอย่างเงี้ยมึงเล่นไม่รู้เรื่องอ่ะ สวัสดีครับจะห้าร้อยคนดูแล้วนะฮะยินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามานะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะแล้วก็ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมทุกๆท่านจ๋าทุกๆท่านจ๋าตอนนี้นะฮะยุงเยอะมากนะฮะผมบอกก่อน นะเท่าที่ดูในไลฟ์ก็น่าจะเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอีกนิดหนึ่งขอแชร์กันไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ลุงถึง
จะถึงยอดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ
ยังไม่ถึงยอดเลยตอนนี้อยู่ตรงโคน
เดินนะครับผม เดี๋ยวแชร์ให้จ้ะไม่ต้องเดี๋ยวจ้ะแชร์ได้เลยจ้ะมันกดแค่ลูกศรที่เป็นลูกศรนะฮะกดปุ๊บมันก็จะแชร์ออกไปแล้วนะแต่อย่าลืมปรับเป็น สาธารณะด้วยนะจ๊ะ นะครับสี่ร้อยแปดสิบท่านผู้ดูนะครับผมอีกนิดเดียวแล้วนะฮะอีกแค่จี๊ดหนึ่งนะฮะ นะฮะพร้อมหรือยัง บีพร้อมหรือยัง
พร้อม
บีพร้อมแล้วนะผมเป้พร้อมยัง
ยัง
ยังโอเคครับผม
พรวนดินอยู่
พรวนดินอยู่ บีส้นตีนว่างว่าถีบพี่นี่ทีนี่
ไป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 
ไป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  ไปลุยเลยดีกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ไหนยังไงนะรอดูได้ นะอีกทีหนึ่งนะฮะ บีบีฝากหยิบพวงมาลัยมาหน่อยฝากหยิบพวงมาลัยมาหน่อย โอเคอันนี้เอามาใส่จอมปลวกเลย กูเห็นเห็นเขาไหว้กันอ่ะ
ฮะ
เห็นเขาไหว้จอมปลวกกันเออ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าทำไมเราต้องไหว้จอมปลวก
ใครจอมปลวกเลย
นี่แหละ จอมปลวกเนี่ยเขาไหว้กันเนี่ย
สามตัวตรงนะครับ
เออ ขอขอขอหนึ่งคาถาจากเฮียหน่อยเร็ว สวดหน่อยสวดสวดให้จอมปลวกหน่อย
เซมา เอาซอเซมา
จบแล้ว
เอาซอเซมา
จบแล้ว
สั้นไปอ่ะ
ซาเซมา
สามจบ
สั้นมากเลยว่ะ
เฮียใช่ไหม
ทำไมเฮียสั้นจังวะ
<laughs>
เฮียสั้นจัง
เขาอยู่ในถ้ำหรือในโบสถ์เนี่ยตอนเนี้ย มันมีแอคโคด้วยอะ
ยานนะพี่นะใช่ปะ
ฮะ
ยานนะ ใช่ปะ
อะไร
เฮีย
อะไรยาน
ยานปะ
ยาน
ยาน
เสียงยาน
เสียงยานนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่ะเลย มาแล้วมาแล้วมา พวกเขาไปหาบอเบิ้มเลยดีกว่า หรือรู้แล้วรู้รอดเลยนะเขาว่ากันว่า อาจารย์เบิ้มกลับมาแล้วค่ะทุกคนพร้อมกับวิชาคาถาอาคมศักดิ์เสกเลขยันต์นะฮะกับอาจารย์เบิ้มนะฮะเดี๋ยวนี้มีลูกศิษย์มาหาด้วยนะ เขาว่ากันนะ
เอาซาเซเอาซาเซ
ดูดิ ดูพระตำหนักของอาจารย์เบิ้ม
ยังมีคนนับถือมันอยู่
ดูพระตำหนักของอาจารย์เบิ้มนะทุกคนนี้เอาล้างนี่สภาพไม่น่านี่เลย
โอ้พังแล้วอ่ะ
นี่เก้าอี้นี่เขานั่งรอคิวนะ
เนี่ย
เออต้องรอนะ
คิวยาวๆเลยแล้ว
ไม่ได้ยาวที่มีตัวเดียวเก้าอี้
ใช่เหรอไอเบียร์ ดูดีๆ
ก็นั่ง
ต้องถึงกับนั่งรอเลยนะกว่าอาจารย์เบิ้มจะคุยรู้เรื่องกับคนแรกอ่ะคนที่สองรอนานเลย
อุ้ย
พิงไม่ได้เหรอ แล้วถ้าเขาจะเมื่อยหลังก็จะพิงไหม
กลัวไม่อยู่แหละอาจารย์เบิ้ม
บ้านพัง
อาจารย์ครับ
ว่าไม่อยู่แหละ
วันนี้ผมจะมาลงหน้าหน้าทองครับ อาจารย์
น่ะมีอาร์ตด้วยมีศิลปะด้วย พี่พาย
อาจารย์แม่งยามว่างมันเป็นเด็กศิลป์นี่หว่า
นั่นกูว่าจบศิลปากรมาแน่เลย
เออ
ดูดิเฮียเห็นบ้างข้างในอ่ะดูดิ เออมีกิจกรรมไม่อะไรนะ เขาเรียกอะไรประติมากรรมฝาผนังด้วย
เองตัวเองช่วยกันแชร์หน่อยตัวเอง
เออ ไปเลยดีกว่า
เรียนอยู่อยู่เปล่า
มีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มี
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เห็นไหม
มันคืออะไรวะ
มันเป็นน้ำมัน หรืออาจจะเป็นน้ำมันพาย
เฮ้ย
หรือว่าเลือดมัน
เฮียอาจารย์เบิ้มเอาใครมาแดกเปล่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อาการนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าอาจารย์เบิ้มเอาใครเอาเอาเอา
กิ่งไม้ค่ะ
เหี้ยกิ่งไม้หักพี่
นี่ไง
โหโคตรอันตรายเลย
นี่ไงมันผุอยู่เนี่ย
นู่นน่ะ ว่าน่ะกิ่งขวากิ่งขวา
กิ่งนี้เหรอ
แม่เกือบทิ่มกูว่ะแล้วแม่งลู่ลงมาตรงนี้เลย
หรือว่ากิ่งนี้นะ
เอาดีๆ
นี่
เอาอะไรเอาดีๆ
อ๋อเนี่ยแม่งหักคาอยู่บนนี้เต็มเลย
เล่นกันเหรอ ไอเบียร์เล่นเหรอ
ไม่ไม่ไม่นี่ไง
กิ่งไม้กิ่งไม้ร่วง
เนี่ยเต็มเลยนี่หักคาอยู่ตรงนี้เต็มเลย
หักจริงเว้ยกิ่งหักเว้ย
จังหวะร่วงพอดีเลย
บ้านแรงว่ะแสดงว่าต้องมี
ดูมันต้องหล่นมาจากตรงนู้น
รู้นี่ไงมันคาอยู่
เอ้าไอ้เป้
แสดง
นี่
ท่องคาถากูมีคาถาหนึ่งชูขึ้นฟ้าแล้วพูดว่าโอมสุจิปุริ
โอมสุจิภูริ
ดังๆโอมสุจิปุริ
โอมสุจิภูริ
โอมสุจิปุริ
โอมสุจิภูริ
ลิสุจิปุโอม
โอมสุจิภูริ
เออแค่นี้แหละกูคิดถึงตอนเด็กเฉยๆกูเคยดูหนังเรื่องหนึ่งเฉย
จานอยู่ปะเนี่ย
พอแล้วแค่นี้แหละ
พอแล้ว
ไม่คงให้อยู่แล้วเข้าไปบ้านเลยดีกว่า หกร้อยกว่าท่านนะฮะท่านผู้ดูนะฮะสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระตำหนักของ อาจารย์เบิ้มนะฮะ
มันจะ
ไม่ใช่เว้ย
นี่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 
มันเป็นลายอาร์ตพี่
นี่ไงเสื้ออาจารย์เบิ้มใช่ปะวะ
ใช่
เนี่ยเสื้ออาจารย์เบิ้ม ถูกปะวะใช่ปะวะใช่ดิ ใช่ไหม
ใช่
นี่คือเสื้ออาจารย์เบิ้ม นะฮะสถานที่แห่งนี้ คืออะไรอ่ะ มันคือลายอาร์ตใช่ไหม
ใช่ เป็นมืออาจารย์ที่เขาทำเอาไว้ เฮ้ย อะไรร่วงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ข้าวหลามช็อต
อะไร
บ้อง
ชา
บ้อง
จานแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า จาน จานไม่อยู่เนี่ย ฮะ เสียงใครคุยอะไรวะ
เสียงปลวกแทะไม้ อันนี้เรื่องจริงเป็นความรู้
โอ้โหสภาพเหี้ยจะพังตอนไหนเนี่ย เฮ้ย กี่กล้องจับได้วะใครดึงเสื้อข้างหลัง
ไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรพี่
ไม่มีอ่ะ
เอฟ ซี ช่วยกันดันแชร์หน่อย เอฟ ซี ช่วยกันดันแชร์หน่อยนะครับนะดันแชร์ให้ทีนะทุกคน
จะกลิ่นเหมือนอะไรวะ
น้ำมัน
เหมือนน้ำมันน้ำอบวะ
ใช่
น้ำอบน้ำมัน
อืมถึงตรงนี้
กลิ่นน้ำมันน้ำมันแปลกๆอะ
อืมจะบอก
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีเสียงผู้หญิงร้องด้วยวะ
อะไร พี่หนีเลย
มีเสียงผู้หญิงร้องด้วยครับ
ดูยังไม่ได้ยินเลย
แค่นี้เอง จริง
กูยังไม่ได้ยินเลย
ผมเมื่อกี้ผมวิ่งเช็คเสียงไงว่ามาจากทางไหน
ทุกคนฮะเช็คสัญญาณภาพและเสียงนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าค้างนะครับแต่บางคนก็บอกว่าไม่ได้ค้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านจ๋ากดแชร์ไว้ที่หน้าเฟซตัวเองแล้วเปิดซะ
หืม
ค้างแล้วออกแล้วเข้าใหม่นะครับนะใครค้างออกแล้วเข้าใหม่นะครับนะ
เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไรครับ
เช็คก่อน
เช็คก่อนทุกคนนะ
โอ้ สั่น
เช็คก่อน
นี่
เช็คเช็ค one two เช็คเช็คเช็ค one two ที่หน้ามึงนี่มากเลยเป้ไม่ค้างครับอุ้ยบางคนบอกค้าง เอายังไงกันแน่
มันเป็นบางครั้ง หรือว่าเป็นเครื่องบิน
เป็นบางครั้ง
อ่ะหายละ ไม่ค้างแล้วไม่ค้างไม่ค้างปกติแล้ว
ค้างไม่ค้างปกติดูอยู่
สามร้อยแชร์
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินว่ะ
ได้ยินอะไร ได้ยินอะไร
เนี่ย เฮ้ย กลิ่นอะไรวะ
เกิดการมองเห็นเยอะเท่านั้นนะครับแล้วเพราะฉะนั้นแล้วช่วยกันแชร์หน่อยครับ
เฮ้ย กลิ่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย กินอะไรอ่ะ
เนี่ย
กินอะไร
เนี่ย
เฮียมีกลิ่น
กินอะไร
อะไร
มี เหมือนกลิ่นน้ำอบอ่ะ ไม่ใช่น้ำอบดิ
โอ้ เขาทำกับดักเอาไว้
เฮียอันตราย มันเป็นกลิ่น ดินสอพองแป้ง หรือกลิ่นที่อะไรวะ ไม่ค้างครับพี่ผมยาวยาว
ผม ผมว่าชัด
บอกบีแน่เลยพี่ผมยาว
ผมว่าชัด
อะไรครับ
ใบไม้เนี่ย ที่มันแห้งอ่ะมันชัดมากเลย ดวงวิญญาณ
ไลค์กดแชร์ไปกดไลค์กดแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป
นี่แค่เรียกดวงวิญญาณนะลมมา สัมภเวสี เจ้าป่า
เฮ้ยมึงเล่นแรงแล้วเจ้าป่าเจ้าเขาอะ
รังอะไรอะพี่ อันนี้รัง
ไม่มีเขา
อันนี้รังอะไรรังแตนปะ
ไหน
ปวก
เอาดิตบดิตบดิ
ปวกเหรอ
ตบดิ
เจ้าป่าเจ้าเขา
เฮ้ย
เออเอาที่เจ้าป่าเจ้าเขา
ออกมา
รังอะไรพี่ รังอะไร
ปวก
โอ้โห
พวก
อีกเข้าตา
มึงพุ่งไปมึงไม่กลัวมันสะท้อนเด้งเมื่อกี้เกือบโดนหน้ากูเลยนะ
ไม่รู้นี่ใครอยู่ข้างหน้าก็โดนแค่นั้นเองผมคิดแค่ได้แค่นี้แหละ
มี มีสารน้ำหอมอะไรปะเนี่ย
เปล่า
ไอ้เป้งสารน้ำหอมกินอะไรวะ
ฮะเป็ดโต
เฮีย กลิ่นกู เฮ้ยกูได้ <coughs> เดี๋ยวก่อน
ไม่กินอะไร
แป๊บนึงนะ
เหรอ
แป๊บนึงทุกคนครับ
มีอะไรเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย พี่ เฮียกองฟอนพี่
อะไรเบียร์ดี
มันมี กลิ่นแบบ เนี่ย
กินอะไรไม่เห็นได้กินเลย อุ้ย
เฮ้ย
ใส่
ๆอะไรแดงๆอ่ะไฟป่ะน่ะไฟเปล่า
ไฟว่ะ
ไฟไหม้ป่าป่ะ
เฮ้ยเรียกไอ้นี่ก่อน
ไฟไหม้ป่าเฮีย
ไฟไหม้ป่าเรียกหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ก่อน
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยกลิ่นมาอีกแล้วว่ะ มันเป็นกลิ่น
กลิ่นไฟไหม้หรือเปล่า
กลิ่นคนไม่ใช่กลิ่นแบบ จะบอกกลิ่นน้ำอบ ไม่ใช่มันเป็นกลิ่นแบบคนแก่แบบ ดินสอพองเหรอ
ชุดน้ำเงินอ่ะชุดน้ำเงินอะไรอ่ะ
ชุดน้ำเงิน ไม่ได้ใส่ชุดน้ำเงินชุดน้ำเงิน ชุดน้ำเงินอะไรเฮียชุดน้ำเงินอะไร
เอาอีกแล้ว
พิมพ์มาเขาพิมพ์มา
เฮ้ยเฮ้ยสุดน้ำเงินเอาอีกแล้ว
ไม่ใช่นะเฮีย
เนี่ยเนี่ย
ลมแรงด้วยวะ
แป้ง
กลิ่นแป้งอ่ะ
ที่สอพองไม่มีกลิ่นเหรอมีกลิ่นเหรอ
กลิ่น
แป้งถ้าแป้งคนแก่อุ้ยถ้าแป้งคนแก่มันจะมีหลายอย่างนะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไฟอะไรอ่ะ
มีถือก่อนแป๊บนึง เอาแล้วผูกเชือกรองเท้า
เป้เป้
ปลูกทำไม
ผูกเชือกรองเท้ารัด
ครับ
รัดเข็มขัดก่อนไอ้สัส
ไม่ ไฟอะไรไม่รู้
เอาแล้วกูเห็นไฟอย่างนี้แล้ว
ไม่ไฟไหม้ป่
เอาแล้วไอ้
อะไรเมื่อกี้
า
เหี้ย
เนี้ยอะไรอ่ะอะไรเมื่อกี้เนี้ยข้างหน้ามึงเมื่อกี้เนี้ย
ไฟไม่
ไม่รู้เฮียปัง
ไม่มีชุด ไม่มีชุดน้ำเงินนะแต่มีเสียง
น้ำเงินอะไรวะ
เชี่ย มีใครยิน
คือไฟอะไรก่อนน่ะ
มานี่เดี๋ยวพี่พาลุย
เฮ้ย
พี่เรียนวิชามาจากอาจารย์คง
เมื่อกี้มันมีผียืนอยู่
บ้า
เฮียอะไร
มั่ว
จริง
มั่วแล้วมึงชิบหาย
มั่วจัดเลย
ตัวข้างบนไม่มีมีแต่เอวกับขาจริง
มึงนอน
มั่ว
วันนี้มึงไม่ได้นอนใช่ไหมมึงบอกมา
นอนเจ็ดโมงไง
ตื่นกี่โมง
บ่ายครึ่ง ก็นอนพอแล้วนะ คนไทยเราต้องนอนอย่างน้อยหกชั่วโมง
สี่ชั่วโมงพอแล้ว เนี่ยไอ้เหี้ยกลิ่นแบบ
เฮ้ย เนี่ย เหมือนใครร้องเลยวะ
ไฟอะไรวะ
เนี่ยผ่านไปเก่า เดี๋ยว
อะไร
มึงเดินมาที่ไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้
ไม่
ไม่รู้เลยเฮียไม่รู้
เหวอเลยเนี่ย
นี่ตามกลิ่นมาเนี่ยมันมึงได้บีได้กลิ่นไหม
กลิ่นไม้เปล่า
ไม่ใช่กลิ่นไม้มันเป็นกลิ่นแป้ง
แป้งอะไรพี่
กลิ่นแบบ
ไม่ไม้
น้ำอบไม่ คล้ายๆน้ำอบอะดอกไม้อะ
ควันไม้ควันเนี่ยควันเนี่ยกลิ่นควันเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นกลิ่นหอม
ที่นี่ไงใบไม้พวกต้นไม้กิ่งไม้ไง
มีใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ไหมครับบ้านหลังที่หนึ่ง บ้านหลังที่สอง
บ้าน
บ้านหลังที่สาม
อะไร อะไรพี่
ส่องไฟดิส่องไฟดิส่องไฟนู้นดิ
พี่หนีอะไรพี่ไม่บอกเราเห็นอะไร
บีส่องไฟขวา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาวิ่งมาทำไมอ่ะ วิ่งมาทำไม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตั้งหลักก่อน
เห็นไม่เห็นเลย
เห็น
ผมเห็น
ใครอ่ะ
ผมเห็นแต่ไม่รู้กล้องเห็นไหม ทุกคนเห็นพิมพ์มาครับ หรือว่าผมตาฝาดคนเดียว
ไอ้เบียร์เข้าไปดูเข้าไปดูเลย
เรียกชื่ออื่นไม่เป็นด้วยเหี้ย
ไม่ใคร
เรียกแบบบีเข้าไปดูเลยไม่มีเบียร์เข้าไปดูได้เดี๋ยวเบียร์เข้าไปดู นี่ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ที่นี่ที่ไหน มีใครอยู่ไหม โอ้ยเหี้ยควัน
พี่งู
ว้าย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 
อื้อหือ
เดี๋ยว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 ขวามือพี่ขวามือ ขวามือ
หวัดดีจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีใครพี่
ที่นี่ที่ไหนวะโหควัน
หนักแล้ว สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ เสียงใครวะ
เฮีย
เฮ้ย เฮ้ยมีแกล้งแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮียใครอะเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เบียร์
เดินไปแป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไม่มีอะไรเลยเฮียเราแอบมองอยู่
เฮ้ยทำไมทำไม TikTok มันมืดจังวะ
ฮะ
เนี่ยกล้อง TikTok โคตรมืดเลย
มืดเลย
ดูดิ
โยกมาดิเบียร์ TikTok โยกมาโยกมา
ไม่รู้ เพิ่งใช้เครื่องนี้ถ่าย
เชี่ยแบบมืดตึ๊บเลย
ไม่รู้เหมือนกันตั้งตั้งอยู่ไหนไม่รู้ ไม่รู้อ่ะเพิ่งใช้เครื่องนี้ถ่าย <laughs> เฮ้ย
คนวะหรือว่าอะไรวะ
ไม่รู้เนี่ยดูอยู่ คน
ลงไหมลงมาเลยไหม
ไม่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  ปรับปรุงกัน อืมใส่ฟิลเตอร์ก็ไม่ได้ใส่นี่ว่าทำไมมืดวะ
มันมืดมากเลย TikTok
ใช่ป่ะ TikTok มืดป่ะครับทุกคนพิมพ์มาเถอะ เพราะไม่ได้เอา iPhone ไลน์ไง เออเอฟเฟก ไม่มีนี่หว่า
เฮ้ยมีหมาด้วย
มีมี
พี่มีหมาด้วย
แล้วทำไมมืดไม่รู้ มันเป็นที่กล้องยี่ห้อนี้แหละ
ยี่ห้อหัวอะไรนะหัวหัว อะไรนะ
หัวอะไร
หัว ห่วยอะ
มันมีคนเหรอพี่
ไม่รู้
ไม่รู้
เห็นป่ะ
เห็นดิ
เห็น
ทาง TikTok นะฮะโยกมาทางบ้านฟ้าครับคนเป็นผีบ้านฟ้าคนเป็นผีนะครับ
เออ
ไม่เหมือนเหมือนคน
มันสะดุดด้วยครับสัญญามันอ่อนนั้นไปเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ
ไปคนเป็นผีบ้านฟ้าเลยจ้ะ มันมืดอะ
เฮ้ยนั่นไง
ไหนล่ะ
นั่นไง
ไหน
เปลวไฟกำลังมอด
คิดไปเอง